คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Real Time Gamer ค่ะเพื่อนค่ะคลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Mask Carnival เทศกาลหน้ากากในค่าย PG ของเรานั่นเองนะเพื่อนค่ะก็ให้ตรงกับเทศกาลนิดนึงนะคะ เลือกที่มีแม่น้ำลำคลองมาค่ะเพื่อนค่ะมาเลยค่ะ มาด้วยทุน 1,000 นะคะ ไปเลยค่ะ ขอเริ่มที่ bet 4มาดูกันว่าเทศกาลหน้ากากมันค่ะจะบุมบัมซัมเบ้ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ นาทีนี้ 10 หมุนมา ขอเริ่มที่ bet 4กันเลย ไปเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เกมนี้ก็อาศัยตัวคูณนะเพื่อนคะเป็นแบบเผาเลือดนะคะ ใช้ scatter 3ตัว ไปกันเลย เออช็อตนี้ได้อยู่มา ต่อเนื่องอีก 3 หมุน อีก 2 หมุน ฮึบ อ๋อ หน้ากากเขียวมาดิครับ ไม่ลงนะ ต่อเนื่องค่ะ หน้ากากเขียวยังอยู่ โอ้โห ไม่มานะคะอ่ะไปเรียบร้อย หมดไปแล้วที่ 10 หมุนของเราตอนนี้ได้แหม่มไหลต่อเนื่องค่ะเพื่อนขามา โอ้โห เป็นเกมที่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ตรงกับเทศกาลลอยกระทงพอดีเลยเพื่อนขามีดอกไม้ฟงดอกไม้ไฟอ่ะจัดไปค่ะนาทีนี้ขอเริ่มที่ bet 40 เลย 10 หมุนเหมือนกัน จาก 4 มา 40 เลยนะเพื่อนขา ไปกันเลยจังหวะนี้มาดูว่าจะเข้า feature หรือเปล่า ถ้าเข้า feature เกมนี้ไม่ต้องห่วงเพื่อนขาบุมบัมซัมเบ้แน่นอนนะคะ อ้าวไหลต่อเนื่องหน้ากากม่วงไหม ม่วงอยู่ค่ะ มาช็อตนี้ ต่อ โอ้โหคูณ4นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยลุ้น free game ว่ะ มาดิ อีกตัวเดียวครับ ไม่ลงนะฮะ โอ้โห เฮ้ยลุ้นซ้อน มาดิ โอ้โห หลอกเราสองรอบติด เทศกาลหน้ากากเย็ดมัน โอ้โห หลอกเป็นหลอกนะคะสองรอบติดเลย หน้ากากเขียวมา นั่นแหละ คูณ3ไปที่รัก สวย อีกที อ้าว เรียบร้อยค่ะ คูณ 420 จังหวะนี้มา ขอไปเลยค่ะ ขอไปเลยค่ะ bet ละ140ค่ะ เอาดี10หมุนครับ มา จัดไปเลยนะทีนี้ มาดี ได้ไวแบบนี้ฮะ เออ มา7แล้ว เออโอ้ยนะฮะ โอ้โห อย่างมันนะเพื่อนขาเทศกาลหน้ากากของเราในค่าย PG ของเรานั่นเองนะคะ ไปค่ะ A มาแบบนี้กับหน้ากากม่วงครับผมโอ้โหตีคู่กันมาเลย ไปคู่กันมาเลย มา มา อีกทีแหม่มมา เอาดิ เอาไปดิ มา10ครับนาทีนี้ นะคะ ไหลแบบต่อเนื่องนะคะ เฮ้ย โอ้โห bet 140อย่างเร็ว เรียบร้อยค่ะ140หมดไปเรียบร้อยนะคะอ่ะ มาครับผมปรับ bet สุดท้าย80อ้าวลุ้น free game bet 80เรียบร้อยค่ะเข้าไปแล้วโอ้โห10หมุนของเราอย่างเร็วมันขาเอ้ยเมื่อกี้เราลืม bet 80นะเราข้ามไป140เลยนะเพื่อนขาโอ้โหมาไปเลยเข้า free game นาทีสุดท้ายนะคะเหมือนอัศวินขี่ม้าขาวมาเลยจังหวะนี้อะ ไปต่อ มา ถ้าสมมติว่าเข้าใน feature นะคะ free game ลงจะได้รอบเพิ่มนะเพื่อนขาถ้า1ตัวอะไรประมาณนี้เนาะไปคูณ8แล้วตอนนี้เข้า free game ก็จะไม่ตัดตัวคูณนะคะคูณ10เรียบร้อยครับหน้ากากเขียวพร้อมแหม่มครับคูณ12ช็อตนี้880ไม่ธรรมดาเพิ่มรอบไปอีกจ้า มาสิจ้าเรามาหาปั่นสล็อตค่าไปเที่ยวงานวัดวันนี้กันดีกว่าเพื่อนขามาดูกันนะคะว่าลอยกระทงคืนนี้นะคะเราจะได้ทุนออกไปเท่าไหร่นี่เฮ้ยได้กำไรสิไม่ได้ทุน ทุนเข้ามา 1,000 เราต้องได้กำไรหน้ากากม่วงลงแล้วจ้าช็อตนี้ 1,800 เย็ดมอนคูณ20ไปอีกอู้ไม่ธรรมดามาดิฮะ เรียบร้อยนะคะรางวัลก้อนโตโอ้โหหน้าม่วงลงบึมบัมซัมเบ้ขนาด ไปเลยจังหวะนี้ปล่อยไหลกันยาวๆไม่กดนะคะรับมา 2,280 กับคูณ22โอ้ยังเหลือรอบหมุนอีก3หมุนนะไม่ธรรมดาตอนนี้แตกไป 4,500 แล้วเพื่อนจ๋า มาดีมาดีโอ้โหแค่ดอกเดียวก็หวานเจี๊ยบถึงใจไปดิครับ10กับแยกมา ฮึบได้แยกต่อเนื่องฮะจังหวะนี้หน้าเขียว เรียบร้อยแยกต่อคูณ30คูณ30เรียบร้อยค่ะรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะโอ้โหสุดจัดจริงๆดอกนี้รับไปอีกสวยๆรับไปอีกสวยๆหวานเจี๊ยบอีกหนึ่งทีมาดีครับ 2,640 นะคะอ่ะรอบหมุนสุดท้ายกับคูณ30ค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนขาโอ้โหนะคะอ่ะเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะ มาที่ 7,160 ค่ะเพื่อนขาโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะกำไร 6,100 โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกค่ะเพื่อนขาอ่ะเรียบร้อยค่ะคลิปนี้ก็น่าจะพอเท่านี้เพื่อนขาได้ทุนได้กำไรเรียบร้อยไปเที่ยวลอยกระทงของเราดีกว่าเพื่อนขาอ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญได้แล้วเลยค่ะเพื่อนขาแยกย้ายไปหาเล่นเกมใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ